วันนี้อนุบาล1/4นะครับ เรามีกิจกรรมสังสรรค์ปีใหม่และก็จับฉลากของขวัญ วันปีใหม่กันนะครับนี่เด็กๆเอาของขวัญมาเยอะแยะเลยเอาไหนเด็กๆโบกมือหน่อยสิครับ ไหนวันนี้ใครเอาของขวัญมาบ้างยกมือขึ้น โอ้เยี่ยมเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาจับฉลากของขวัญกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะมารับประทานอาหารด้วยกันเราจะจับฉลากของขวัญกันก่อนเอาของขวัญมาแลกกับเพื่อนๆเนื่องในวันอะไรครับ วันปีใหม่นะครับ หมายเลข หมายเลข15เอาอยู่ไหนหมายเลข15
หมายเลข15แต่อุ้ยของมิลานด้วยลูก
อ้าวมิลันออกมาสิ
นี่ของหนูนะลูกนะ
มิลันออกมาลูก
มิลานออกมาเอาให้เพื่อนลูก
เดี๋ยวมิลันมิลันมอบให้เพื่อนนะครับอันนี้ให้น้อง เอาเพื่อนๆตบมือด้วย โอเค ไปเจออะไรทำอะไร
น้ำผึ้ง
อุ้ยมีเลขอะไรกับเลขอะไรครับเนี่ย2 กับ3 23
เฮ้ยของใครคีริน
อันไหนครับนี่ลูก
คีรินหนูมา หนูมาส่งให้เพื่อนลูก
ทีลีนมอบให้น้องหันหน้ามาหันหน้าไปหากล้องด้วยเดินยิ้มหันหน้าไปทางนู้นโอเค เพื่อนๆตบมือหน่อย พี่หลองมี1กับ2ไปดูสิ
ของตาแตม
ของใครเอ่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
ของสแตมเอาสแตมออกมา เดี๋ยวให้สแตมเป็นคนมอบให้ทีลีน
ตาแตมหยิบมอบให้คีรินเลยลูก
ทีนนะ อันนี้
ไปลูกหนูไปรับใกล้ๆ
ลูกเอาหันหน้าไปทางนู้นหันนี้
หันมานี่
เอาทุกคนตบมือด้วยตบมือ
ใช่
ได้2ไปเดินหาพี่หนุ่ยเลข2
แป๊บนึงลูกตาแตม นี่นะลูกนะของอัญชันลูกอัญชันมา
เลข2 ของใครเอ่ย เอาอัญชันออกมาจ้าอัญชันมามอบให้สแต
ตาแตมไปยืนตรงนู้น
ม อันนี้ตรงนี้ตรงนี้
ถ่ายรูปก่อนลูก ตาแตมไปให้อัญชันมอบให้
อันนี้ อัญชันมอบให้สแตมมอบให้หันหน้าไปหากล้องด้วยทุกคนตบมือหน่อย <laughs> จับนี่จับกล่องนี้ลูกกล้องอยู่นู่นโอเคตบมือนี่ของใคร
นี่
เอาเลยมาลูกมาเลยมอบให้อัญชันค่ะเอาเพื่อนๆตบมือหน่อยจ้าหันหน้าไปหากล้องลูก
เลยมา
เลข2กับ0เรียกว่า20 20
20ของน้องออมสินลูก
เอาออมสินออกมาเลยครับออมสินมามอบให้กับเนย
ออมสินหยิบมอบให้น้องเนยลูก
ออมสินมอบให้ หน้าไปหากล้องด้วยตบมือหน่อยเพื่อนๆตบมือหน่อยเยี่ยมเลยครับ
เอานะลูก
เอาปรบมือด้วยปรบมือ
นั่งดีๆทีดี เอามือ
โอเค เลข 9
โอ้ได้ของขวัญข้าวลูก
เอาขวัญข้าวออกมาจ้า
ขวัญข้าวออกมาลูก
ขวัญข้าวอยู่ไหนลูก ให้ขวัญข้าวเป็นคนมอบมาเดินมา
ขวัญข้าว
ขวัญข้าวมามอบให้เพื่อนเลย
ไปลูก
โอเคหันกล้องอย่างนี้แล้ว ตบมือหน่อยตบมือหน่อ
แทมแทมแท
ย ลูกเอาไปเก็บ
ม
อ๋อนี่เลยนี่เลยอันนี้เลยลูก24ของน้อง ซอสมาซอส ซอสมา
ซอสมาลูก
ซอสมามอบให้เพื่อนเลยครับนี่ได้กระติกน้ำกับเงินด้วย น้องแป้งนั่งก่อนลูกนั่งลงอ่ะมอบให้เพื่อนลูกมอบให้เพื่อนเอาตบมือหน่อยเร็ว เอาตบมือหน่อยจ้า ปั๊ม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 โอ้โหเลขสวยด้วยเลขอะไรครับ1กับ0เป็นเลข10นู่นเลข10อยู่ไหนพี่
ดูสิ
โอเคของใครเอ่ย
เอา เงินลูก
เอาเงินมาให้เอาเงินมอบ
เอาเงินมาลูกมา
เอาเงินเป็นคนมอบ รับเงินตรงนี้ มอบให้เพื่อนลูกถือเลย หันหน้าไปหากล้องด้วยเพื่อนๆตบมือหน่อยครับเพื่อนๆตบมือหน่อยครับลูก ของเอาเงินจะได้หมายเลขอะไร1 2โอ้โหเลขสวยด้วย
หมายเลข3น้ำทิพย์ลูกน้ำทิพย์
เลข 3น้ำทิพย์มามอบให้
มามอบให้เพื่อน
เอาเงินไปนี่
เอาเงิน
โอเค เอาถือก่อนถือก่อนมองกล้องมองกล้อง
น้องก็
เอาเพื่อนๆตบมือให้หน่อย
ตบมือ
ได้ของน้องพอส น้องพอสมามอบเลยลูก
พอสมาลูก
โอ้พอสเอาถือเอามอบให้เพื่อนด้วย หน้าไปหากล้องหน่อย
ตบมือแล้ว
เพื่อนๆตบมือหน่อยครับมาครับกัดมานี่ลูกกัดมามอบให้เพื่อนหน่อย
การ์ดมาลูกการ์ดมาหนูนั่งก่อนลูก
เอาเพื่อนๆตบมือหน่อยครับเอาถือตบมือ อุ้ยหมายเลขอะไรครับเนี่ย หมายเลข7ไปดูน้อง7เลยลูก
เลข 7 น้องแปม
อ้าว อันนี้ของน้องแปม
ให้ถูก
โอเคอันนี้น้องแปมไม่มาแต่ว่าเอามาจับฉลาก โอเคหมายเลข18
ของ
18
วันไหนใจเทียนลูก
อ้าวน้องกันเรือใบมามอบเร็ว
กัน มาลูกหัวสั่น
กันเรือใบมาลูก
นะลูกนะรอกันก่อนลูก
โอ้โหถือไหวไหมเนี่ย
โอ้ ยรางวัลใหญ่ออกแล้ว
ใหญ่เอาแตงไปหยิบมา
ตู้เย็นออกแล้วลูก
โอ้โหถือไหวไหมถือไหวไหม
ถือสองคนลูก
โอเค โอเค อุ้ยเหมือนแว่นตาเลยเลขนี้ เลข 8 โอ้ยอังเปามามอบเลยครับเอามานี่เดี๋ยวเราให้อังเปาเอาอังเปามามอบครับน้องแตงได้ของอังเปาชิ้นใหญ่เหมือนกันเอาเพื่อนๆตบมือหน่อยโอ้
โอ้ของอ่างเปาลูก
my god ใหญ่มากเลยนี่หมายเลข8ปลาดำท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 ำ อุ้ยเลขสวยด้วยเลขอะไรครับ
โอ
เลข1 เลยนู่นของใคร
้ ของทาราลูกทารามามอบให้เพื่อนลูกไปนู้นลูก
ทารามานี่ลูก เดี๋ยวมายืนตรงนี้ทารามามอบให้เพื่อน เอามอบเลยลูกหันหน้าไปหากล้องเพื่อนๆตบมือหน่อย ตบมือให้สองคนด้วยได้ของน้องเนยหันหน้าไปหากล้องลูกเอาเพื่อนๆตบมือหน่อยส่งให้เพื่อนเลยลูก โอเคเอาเพื่อนๆตบมือหน่อยครับยิ้มหากล้องหน่อย พี่ชินมามอบเอาของมามอบให้บอย
มอบให้บอยเลย
โอเค
พี่ชินเอาเบอร์6ของน้ำผึ้งเลยลูก
โอเค เอาตบมือให้ก่อนหันหน้าไปหากล้องก่อนทุกคนตบมือให้เพื่อนด้วย วางไว้เลยนิชิน
พี่จี
เดี๋ยวก่อนสุดท้ายของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งมอบให้กับนิชินทุกคนตบมือครับเอาสุดท้ายแล้วเร็ว วันนี้เด็กๆอนุบาล1/4กำลังรับประทานอาหารนะครับนี่มี ลูกชิ้นไก่ทอดเฟรนช์ฟรายป๊อปคอร์น
นี้
นี่
กินลูก
มีไก่ทอดมาแล้วนี่เยอะแยะเลยครับ นี่คุณพี่หนุ่ยเอาไก่ทอดไปแจกกับ ดักเก็ตนะครับ ตอนนี้ไก่ทอดกับดักเก็ตมาแล้วลูกที่ครับอร่อยไหมครับ กินได้เต็มที่เลยนะนี่กินให้อร่อยเลยนะครับไม่อิ่มมีเติมอีกนะ อร่อยไหมครับ
กินเลยลูก
อร่อยนะนี่มี กินได้เต็มที่เลยนะครับ อันนี้ไก่ทอดเฟรนช์ฟรายแล้วก็ขนมอาหารนี่ ใครเอามาเลี้ยงเด็กๆรู้ไหม ใครเอามาเลี้ยงเด็กๆรู้ไหมครับ ครูประสนกับคุณครู เลี้ยงเด็กๆวันนี้เลี้ยงอาหารปีใหม่เด็กๆนะครับ อร่อยมากนะครับ
เรียกผมกินหมดเนื้อ
เยี่ยมเลยครับ
แต่ยังกินไม่หมดเลย
ค่อยๆกินลูก
เยอะ
วันนี้เรามีงานเลี้ยง ปีใหม่อนุบาล1/4
น้องอันนี้ว่าอะไรใช่ไหม
กินเลยครับเต็มที่เลย